อย่าหัวเราะ
ไปไปขุดดิน
ว้าสวัสดีครับ ใครว่าผมไม่เอาถ่านครับ ผมนี่แหละครับ คนเอาถ่านครับ มือนี้มาโก้ยถ่านครับ มาโก้ยถ่าน เพราะฉะนั้นใครที่ว่าผมไม่เอาถ่านผิดครับมือนี้ผมคนเอาถ่านครับ มาโกยถ่านครับ <laughs> นี่ครับเห็นบ่ครับ มาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับถ่านเพียบเลยนี่ถ่าน นี่แหละครับ เตาถ่านแบบโบราณครับ เตาถ่านแบบโบราณ แต่คนโกยบ่โบราณนะครับ พลทหารมาโกยถ่านครับ โอเคครับ